เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Honda Civic โฉม4 door ขายเพียง 28,000 บาทเท่านั้นครับ ราคาจักรยานเลยนะครับ ถูกกว่ามอไซค์ครับ เอาไปขับกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย เครื่องดีเกียร์ Auto น้ำมันล้วนๆครับ สดๆ ไม่แก๊ส ใช้ 9195 ขับได้ปกติ ช่วงล่างดี แอร์เย็น สีสันก็มีซีดมีด้านบ้างครับตามอายุการใช้งานครับ สีเดิมๆ ภายในยังสะอาดสภาพดีเบาะหนังฟูๆครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย เกียร์ Auto กระจกไฟฟ้า 28,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ด้านหลังเป็นกระจกมือหมุนครับ กระจกมือหมุนครับ ขออภัยครับ เป็นกระจกมือหมุน ข้างหน้าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยครับ ข้างหน้าไม่เห็นที่เปิดกระจกนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ นัดทดลองขับ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่พระราม 5 ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ